ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ มื้อนี้ ออกมาเล่นน้ำครับผม อู้จุ่มหนึ่งงุ่มหอยอยู่พุ่น เออ ออกมางุ่มหอยครับแต่ว่าผมงุ่มบ่ได้ผมก็เลยขึ้นมาครับผม นี่แต่เสียงรถปื้มบึ้มบึ้มอยู่ครับผมนี่สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังกันครับ เอารถแมคโครมาเฮ็ดหยังแมคโครดึกดำบรรพ์ครับผมคันนี้ผมจำได้อยู่ปีที่แล้วเคยไปถ่ายเพิ่นอยู่ครับนี่ ก็ที่จำได้ครับผมเบิ่งสีเบิ่งรูปร่างลักษณะ ดึกดำบรรพ์เลยครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันขุดเฮ็ดหยังครับตั้งนี้ติดตามครับผมไปลุย ไปเบิ่งครับ มาคุยอิหยังทั้งนี้ขุดอยู่ น้ำห้วยน้ำหองนี่ครับผม ครับผมพี่น้อง แมคโครดึกดำบรรพ์อีหลีครับผม เออ แมคโครดึกดำบรรพ์ขั้นเก่านั่นอีหลีครับผมนี่ ประจำหมู่บ้านครับ วันหมู่เลยครับรุ่นนี้รุ่น ตะ จักปีแล้วผู้ครับผมบอกว่าถือกันครับ ปึ๊บ เออ ขุดครับผมเห็นยังนี่ใหญ่ต้นตาลบ่ ต้นตาลน้อยนะครับขุดขุดขึ้นมาอยู่นะครับผม สงสัยใหญ่ต้นตาล <laughs> พี่น้อง เออเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับเดี๋ยวจะได้ รู้ว่าเฮ็ดหยังครับผมติดตามครับมา ขุดไม่แล้วครับ ปลูกต้นตาลเส้ริมห้วย <laughs> โมแมนดอกครับผม อ่า มีโครงการหลวงพ่อครับ อ่าหลวงพ่อ หลวง พ่อเมาครับผมนี่ วัดบ้านใหม่ครับ เพิ่นเห็นความเดือดร้อนของ อ่าพี่น้อง ลูกบ้านครับผม เห็นความเดือดร้อนแล้วไปให้ไปหน้าลำบากครับ อ่าเพิ่นเลย เฮ็ด หาวิธี ครับผม พาลูกบ้านพาชาวบ้านเพิ่น เฮ็ดผ้าป่าครับผม เฮ็ดผ้าป่าแล้วก็สร้างถนนครับผมนี่สร้างถนน ทางห้วยให้ไปให้ไปหน้าสบายสบายครับ บ่ต้องยากลำบาก นี่ความคิดของหลวงพ่อครับผม ความคิดของเพิ่นดีอีหลีครับ น้ำให้น้ำทุงน้ำทานี่โอ้ถนนหนทางไปเบิดทุกหมองแล้วครับนี่ เหลือแต่ห้วยแล้วเพิ่นก็เลยไม่เห็นห้วยครับ เออ เพิ่นกำลังขุดอาทิซ่านะครับรถคันนี้ ก็จะคือคนล่ะครับ เออบ่ซ่าอย่างไรคือคนล่ะครับเฒ่าไปนาก็เฮ็ดหยังเฮ็ดซ่าไปเรื่อยครับอันนี้บ่เฒ่าบ่เฒ่าก็ห่วย เบิ่งเอาเลยครับผมดึกดำบรรพ์ซ้ำใด เออ สร้างถนน ให้ชาวบ้านในย่างในหยังครับผมแต่ว่าข้าต้นตาลเนี่ยเอามาไว้นี่บ่ได้ย่างเด้อนี่บ่ได้รถแล่นได้เด้อนี่ใหญ่ขึ้นมานี่ ต้นบักใหญ่เลยเด้อนี่ โอ้โหผมต้องครับผม บ่ได้มีแต่รถแมคโครนะครับ รถเอารถไถมาความครับไว้ตะเกียบครับผมนู่น เห็นตั้งหัวนะครับ เออเห็นตั้งหัวรถไถครับ ศพมีสองหัวครับผมกับหัวเข่าคนนอนครับ พี่น้องกันหัวเข่าก็มีครับผมสั้นจากหลากอยู่มัน <laughs> เออยิบ นี่ตีลงไป ถนนครับผม พี่น้องเบิ่งเอาครับเครื่องมันครับผม รุ่น เก่ากึกเลยครับ ผมจึงพาพี่น้องเอิ้นลุงไอ้ยังก่อนล่ะ ดึกดำบรรพ์ครับแมคโครกันนี่เบิ่งเอาครับต้องใส่งานได้เสืออยู่ โอ้สุดยอดเลยครับ อาจจะซ่าเนี่ยครับผมก็คือคนผู้เฒ่าคือผมว่าแหละ เขามาแล้วก็เฒ่าไอ้เฮ็ดหยังก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลังคือเก่าครับผม <laughs> แต่ก็ยังใส่งานได้ครับผม เออเพิ่งเอา ปึ๊บนี่ เฮ็ดถนนครับขึ้นไปนี่แหละนี่ให้รถแล่นได้คนเดินทางสบาย สะดวกสบายครับผม ตอนนี้คือที่บอกแล้วมันตอนนี้ โอ้ ห้อนตัวละมุงนี่ปล่อยเสียงขึ้นมาครับผมพี่น้อง เออพี่น้องเพิ่งออก จำบันครับไหนครับ <laughs> แห้งแห้ง แห้งแห้ง โอ้ย เดี๋ยวบ่ออกครับผมพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวต้องขึ้นบ่ได้ครับต้องเอาใจช่วยครับผม ไอ้แล้ว ไป ง่ายมองครับผม เออง่ายมองต้องเอา อันนี้ซอยนะครับ บุ้งกี้นี่ครับผมเออ เพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ อายุเพิ่นหลายแล้วครับผมเพิ่นเฒ่าแล้วผมก็ต้องหาแนวซอยครับ คือผู้เฒ่าคนล่ะคือคนเป็นผู้เฒ่าแล้วครับ ต้องหาไม้ไอ้ยังไม้เท้าไอ้ไม้อะ ไม้คันเท้าอ่ะเออ ซอยนะครับสัญญางบ่ได้ครับผม เออ เนี่ย ดึงขึ้นมาอืด อืด นี่ซ่านะครับแต่ว่าแห้งครับผม ซ่าอยู่แต่ว่าแรงดีครับผมซ่าซ่าเนี่ยแรงสิดีครับ เออโอ้ขึ้นได้แล้วเว้ย ผมก็คิดว่าจะขึ้นบ่ได้ครับผมแต่เบิ่งเพิ่นที่หันนั่นเห็นบ่ หันนี่ก็ใส่ ไอ้นี่ซอยนะครับ บุ้งกี้เนี่ย เออ อ้วน ป้าบดินมันแข็งครับผม เห็นไหม หาใหญ่ไอ้ให้มันเข้าที่เข้าทางครับผม ก็สิใส่เวลาเนี่ยครับผมช่วยที่ยับง่ายช่วยที่เข้าที่เข้าทางครับ เออ ลำพังแต่ยางตู่เป่าอยู่กับพอแห้งอยู่ครับผม <laughs> เรียบร้อย ป้าบ พอดีโอ้แจ๋วเลยครับพอดีครับผมดึง อืด อืด ขึ้น ขึ้นขึ้นนี่เก้าละครับผมพี่น้อง เออ นั่น ขึ้นนี่เก้าครับผม ป้าบ แมคโครดึกดำบรรพ์ ทำงานได้คือเก่า อ้าว หันนี่ยังล่ะ หันไปยังนะผมครับพี่น้องเบิ่งอ๋อ อ๋อจกทั้งหุ่นโอ้ อย่าใจขาดเด้อพี่น้องรุ่นน้ำว่าสิดึงมันสิจกได้บ่นะ <laughs> ใจขาดก่อนนี่ <laughs> ได้พี่น้องได้ ป้าบที่ครับผม ไป อืด บึ้งอีกแล้วครับผมเทอีกแล้ว ส่งที่จะดึงผมมาแล้วครับส่งที่ดึงแขนเจ้าของผมมานี่แหละ <laughs> มาคือเขาครับผม เออเพราะว่า เพิ่นบำรุงเองซ่อมเองครับผม ไม่ต้องจ้างสร้างครับเจ้าของรถคันนี้เออ นี่ นี่ก็จะเป็นการสร้างถนนนั่นแหละครับผม ให้พี่น้องได้ใช้ได้สอยให้ชาวบ้านได้เดินทางไปให้ไปหน้าสะดวกสบาย ตาม หลวงพ่อเพิ่นต้องการครับผมเพิ่นซอยชาวบ้านครับ จิปล่อยเพิ่น เฮ็ดต่อไปครับผม ผมจะขอตัวครับ กลับบ้านครับผม หมู่กับเจ้างุ้มหอยทาขึ้นระวังทั้งหมดครับ ฟังแต่เสียงหรอครับผม ออดแอดออดแอดเลยครับผม อืมคือผู้เฒ่าละกระดูกเริ่มบ่ดีแล้วครับ <laughs> กระดูกเริ่มบ่ดี ติดตามครับผมพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหละอันนี้ก็ เฮ็ดถนนครับผมคลิปรถแมคโครเฮ็ดถนนข้างห้วยให้ชาวบ้านเดินง่ายๆครับผมเดินไปให้ไปหน้าสะดวกสบายครับผม ด้วยรถแม็คโครดึกดำบรรพ์ประจำหมู่บ้านครับผมติดตามครับตอนนี้เวลาศิวะ ศรีแก้วขอตัวกลับบ้านครับผม ไปหาทีมงานงุ้มหอยก่อนครับ ให้เอาจีถาโดนติดตามครับผมกลับบ้านละครับ สวัสดีครับผม